รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สู้เว้ย
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยสุดสยาม Reality Makeover Season 4 รายการที่ทำให้คุณสวยและหล่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ทดสอบเพื่อเก็บคะแนนผู้เข้าแข่งขันในกลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของใบหน้าเป็นหลัก เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวของพวกเขากันไปแล้ว และวันนี้เราก็จะมาดูผู้เข้าแข่งขันในกลุ่มรูปร่างกันบ้างว่า หลังจากครั้งที่แล้วที่เราให้พวกเขากลับไปลดน้ำหนักด้วยตัวเองที่บ้านนั้น เขาจะมีพัฒนาการอย่างไรบ้าง โดยวันนี้เรานัดให้พวกเขากลับมาเพื่อออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับดูการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาว่าจะมีใครต้องกลับบ้านไปก่อนหรือเปล่า ติดตามได้ในสวยสุดสยามวันนี้ค่ะ
จากครั้งที่แล้วนะครับก้องก็ว่าน่าจะลงไปเยอะอยู่ครับน่าจะลงหลายโลอยู่ครับก็แต่ก่อนชอบกินอะไรที่ของหวานหวานมันๆครับก็ลด ของหวานมันครับทานผักผลไม้มากขึ้นครับ
ครับจากครั้งที่แล้วนะครับคิดว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไหมรู้สึกว่า ทุกๆครั้งที่มารายการนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมจะมีความพยายามเพิ่มมากขึ้นก็ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้รู้สึกว่าตัวเองพยายามมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะน้ำหนักลดลงไปบ้างครับตั้งแต่ผมมารายการนี้เป็นอะไรที่ผมตั้งใจมากที่สุดแล้วครับถึงจะต้องวันนี้จะต้องออกผมก็จะไม่หยุดครับผมก็จะลดน้ำหนักให้ผอมให้ได้ครับ
จากครั้งที่แล้วนะครับก็ได้ไปออกกำลังกายเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งก็คือตามโปรแกรมที่เทรนเนอร์กิจได้สอนไว้นะครับแล้วก็พยายาม search หาข้อมูลหรือว่าดูใน YouTube การออกกำลังกายแบบใหม่ๆหรือว่า Body Combat ใน YouTube แล้วก็ทำตามครับออกกำลังให้หนักขึ้นนะครับผม คิดว่าเป็นใครที่จะต้องออก ไม่แน่ใจเลยครับเท่าที่ดูแล้วทุกคนก็ลดลงเกือบทุกคนนะครับดูแล้วทุกคนสัดส่วนรูปร่างเล็กลงหมดก็เลย ต้องดูกันตอนชั่งน้ำหนักอะครับตอนนี้ยังไม่แน่ใจจริงๆครับผม
ก็หลังจากที่มาครั้งที่แล้วครับ กลับไปก็ มีการดูแลตัวเองก็คือมีการออกกำลังกายครับอย่างเช่นว่ายน้ำจ็อกกิ้งแล้วก็ทำท่าที่เทรนเนอร์ให้ไปเงี้ยครับน้ำหนัก คิดว่าลงไหมลงครับแต่ไม่แน่ใจว่าลงไปเยอะเท่าไหร่แต่คิดว่า ไม่น่าจะลงเยอะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆมีความรู้สึกเหมือนน้ำหนักค่อยๆลงช้าลงเงี้ยครับ
และวันนี้ผู้ที่จะมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับพวกเขาทั้ง 4 คนก็คือเทรนเนอร์กิตปัญชรัตน์ปัญญาทรัพย์ทวีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เทรนเนอร์กริดของเราก็ให้ชายหนุ่มตุ้ยนุ้ยของเราทั้ง4คนออกกำลังกายแบบ bodyweight ดูท่าทางของพวกเขาแล้วจะไหวกันไหมคะเนี่ย
ถึงมาก นี่เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวได้พัก10 วินาที10 วิ
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC
20 วิสุดท้าย ชูขึ้นชูขึ้น20 วิสุดท้าย แตะพื้นหน่อยแตะพื้นหน่อย ขึ้นมา โดด ขึ้นมาย่อโอเค 4 3 2 เข่าขวาอย่างเดียว 3 2 1โอเค โอ้โห โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
จะไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อยมากครับครั้งนี้โหดมากจริงๆครับ
อยากจะบอกว่าเทรนเนอร์หล่อและโหดมากครับ ครับวันนี้ พูดไม่ค่อยไหวนะโอ้ยดีมากครับมียาดมด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมคะดูจากสีหน้าของแต่ละคนนั้นเรียกได้ว่าครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งเลยนะคะสู้ๆค่ะทุกคนแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะอันนี้เป็นเพียง part แรกเท่านั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปต่อกับการออกกำลังกายใน part ที่2กันเลยค่ะ
ต่อไปครับเราจะมาเริ่มคลาส Body Combat กัน ศิลปะป้องกันตัวเหมือนเช่นเคยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคงั้นเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมา
เอาขวาซ้ายขวา มา กัด ขึ้นมาด้านหน้า แล้วคอสอาร์เมอร์ เข่าขวาสองที่ แล้วอยู่กับที่ มา 4 3 2 4 ศอกขวา กดท้อง ครับตอนที่ body weight นะครับ7ท่านะครับผ่านรอบแรกไป พอมาบอกว่ามีรอบ2ต่อนี่โอ้ย ตอนนั้นนี่ผมรู้สึกจุกตรงหน้าท้องมากเพราะว่าตอนท่ากระโดดตบเนี่ย จุกครับรู้สึกว่าพุงเรามันเด้งขึ้นเด้งลง มันก็ทำให้เราจุก แล้วก็บวกกับความเหนื่อยไปด้วย แล้วยังมีต่อรอบ3อีกก็เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อยมากๆครับเซตสุดท้ายนี่คือจริงๆมันหมดจนไม่เหลืออะไรแล้วแต่แบบว่า เหมือนมีพี่นัทครับคอย ผมก็ตาม มันทำให้เหมือนแบบเรายังมีอีกแบบ อีกนิดนึงอะที่เรายังจะแบบไหวพอเสร็จปั๊บร่วงเลยครับ นอนลงกับพื้น กองเลย
ครับวันนี้ก็ออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ครับก็มี เต้นแล้วก็มี bodyweight ครับ ส่วนตอนแรกก็ bodyweight ครั้งนี้แบบโหยโหดมากจริงๆครับเทรนเนอร์จัดหนักจัดเต็มครับไม่ยั้งผมเลยครับ <laughs> แล้วก็ท่านี่แต่ละท่านี่ก็ยากขึ้นแถมยังมีรอบสองอีกแบบโหยสุดยอดมากเลยครับครั้งนี้ วันนี้เพื่อนแต่ละคนทุกคนครับพี่ทุกคนแบบตั้งใจมากจริงๆครับก็อย่างพี่เอกก็ทั้งนั้นที่เขาแบบน้ำหนักเขาก็เยอะครับแต่เขาก็ยังสู้ครับแล้วก็ พี่นัทกับพี่พอจัดเต็มจัดหนักมากครับ
ก็วันนี้ที่เทรนเนอร์ให้ทำก็จะเป็นการออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายในช่วงของ7ท่าเนี่ยครับ ก็เลยผมคิดว่ามันเป็น7ท่าที่อันตรายนะเพราะว่า เหนื่อยจริงๆเอาแบบค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็เหงื่อไหลออกมาแทนน้ำเลยก็เลยคิดว่า มันแทบจะขาดใจเลยอะพี่วันนี้จริงๆท่าที่รู้สึก ไม่ไหวจริงๆจะเป็นท่าที่เหมือนแบบคล้ายๆคล้ายๆวิดพื้นนะครับกระโดดเอาขาด้านหลังแล้วก็กระโดดกลับมา แล้วก็ย่อตัว ท่านั้นรู้สึกว่าปวดเข่ามากเลยครับพี่เหมือนแบบ มันไม่ไหวจริงๆเงี้ยครับยิ่งแบบ พอรู้ว่ามีต่อรอบสองปุ๊บเหมือนแบบ เกือบจะท้อเลยอย่างเงี้ยแต่บังเอิญแบบ ก็มีแบบพวกพี่ๆพวกพี่นัทพี่เอกอะไรเงี้ยครับ ช่วยกันแบบเสียงเชียร์เลยทำให้เหมือนแบบมีแรงฮึดสู้อีกเงี้ยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ได้มาเจอกับเทรนเนอร์กิจอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เทรนเนอร์ได้แนะนำ วิธีออกกำลังกายที่หนักขึ้นเป็น15นาทีที่แบบ พูดง่ายๆว่าแบบ มันผ่านไปเร็วนะครับแต่สุดยอดในความหฤโหดมีความหนักความเบาแต่เบาก็ไม่ใช่เบาแบบ เบาซะทีเดียวครับเบาแล้วก็ยังหนักสำหรับเราอยู่ดีแม้กระทั่งเราเองที่แบบเริ่มออกกำลังกายมาระยะหนึ่งแล้วในวันนี้แบบ15นาทีก็แทบไม่ไหวเหมือนกัน มีการ repeat ซ้ำรอบที่2ด้วยรอบแรกก็แบบ พยายามเต็มที่แล้วครับออกกำลังกายเต็มที่เราก็พยายามจนรอบที่2แบบจะถามว่ารู้สึกอะไรไหมไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนั้นรู้สึกแค่ว่าจะจบหรือยังมันหนักมากหนักจนแบบไม่ไหวแล้วไอ้เสียงตะโกนต่างๆที่ได้ยินไปในกล้องนะครับมันไม่ใช่แบบอารมณ์แบบฮึดสู้อะไรเลยมันผสมความ กราดเกลียวเล็กๆด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยอะไรวะยังไม่จบอีกเหรอแบบเฮ้ย เราดูนาฬิกาอยู่นะพี่กิตอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยครบแล้วมันควรจะครบแล้วแต่ยังไม่ครบสักทีก็แบบ พยายามแต่ก็พยายามมาพยายามจนผ่านไปได้แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆทุกคนด้วยการออกเสียงแล้วน้องๆทุกคนนะครับส่วนใหญ่ก็จะตอบรับกันมาเพื่อแบบผ่านไปด้วยกันได้ครับผม
วันนี้ในคลาสของน้องๆผู้ชายนะครับก็เห็นพัฒนาการครับมีคนที่ฟิตมากขึ้นนะครับแล้วก็คนที่แบบว่ามีความตั้งใจมากขึ้นอย่างคุณเอกเนี่ยครับทั้งที่ว่า เล่นอาจจะไม่ไหวแล้วน้ำหนักตัวก็เยอะด้วยรูปร่างใหญ่แต่ว่าสามารถทำจนจบคลาสได้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับแล้วก็มีคุณนัทนะครับที่ว่ามีความตั้งใจอย่างมากเลยครับทำตามในตลอดเลยแล้วก็มีการบิวเพื่อนให้เสียงกับเพื่อนทำให้เพื่อนทุกคนมีแรงฮึดในการที่จะออกกำลังกายกันต่อด้วยนะครับสุดยอดมากจริงๆ
เอาละค่ะ การออกกำลังกายของเราในวันนี้ก็ไม่น้อยเลยนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่า พัฒนาการการลดน้ำหนักในช่วงที่ผ่านมาของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และวันนี้จะมีใครต้องออกจากโครงการไปก่อนหรือไม่ ช่วงหน้าค่ะ
โอเคครับและคนที่มีเปอร์เซ็นต์การลดลงของไขมันน้อยมากที่สุดคือ
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC เอาละค่ะคุณผู้ชม หลังจากออกกำลังกายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากครั้งที่แล้วที่เราได้ให้พวกเขากลับไปลดน้ำหนักกันด้วยตัวเองนั้น วันนี้เราจะมาดูเปอร์เซ็นต์การลดน้ำหนักของพวกเขากันค่ะว่ามีพัฒนาการอย่างไรบ้าง และถ้าเปอร์เซ็นต์การลดน้ำหนักของใครน้อยที่สุด อาจจะต้องมีคนกลับบ้านไปก่อนด้วยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันที่คนแรกนะครับน้องก้องน้ำหนักครั้งนี้แล้วอยู่ที่ 75.1 เดี๋ยวมาดูว่าครั้งนี้เป็นเท่าไหร่ครับเชิญครับ น้ำหนักครั้งนี้ครับอยู่ที่ 69.7 ครับ น้ำหนักลดลงนะครับ โอเคครับคนต่อไปครับพี่เอกครับน้ำหนักครั้งนี้อยู่ที่ 116.3 นะครับเดี๋ยวมาดูกันครั้งนี้เป็นเท่าไหร่เชิญครับ น้ำหนักครั้งนี้ครับอยู่ที่ 114.1 ครับผม โอเคครับคนที่3ครับคุณนัทครับผมน้ำหนักครั้งนี้แล้วอยู่ที่ 86.4 นะครับเรามาดูกันครั้งนี้เป็นเท่าไหร่เชิญครับ น้ำหนักครั้งนี้ลดลงนะครับอยู่ที่ 83 นะครับ มาถึงคนสุดท้ายแล้วคุณพอลน้ำหนักครั้งนี้แล้วอยู่ที่ 88.4 นะครับเรามาดูกันครั้งนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับอยู่ที่ 86.6 นะครับผม โอเคครับและคนที่มีเปอร์เซ็นต์การลดลงของไขมันน้อยมากที่สุดคือ คุณพอลครับ แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับทางทีมงานเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนนะครับในวันนี้ที่ได้มาทำการออกกำลังกายด้วยกันจะให้เวลาทุกคนอีก1 เดือน ในการไปลดน้ำหนักครับเสร็จแล้วกลับมาเจอผมใหม่อีก1 รอบ แล้วเรามาดูกันว่าใครลดได้น้อยที่สุดวันนั้นแหละต้องมีคนออกไป1 คนแน่นอนครับ แล้วอย่าลืมการบ้านที่ให้ไปทั้งหมดในวันนี้นะครับกลับไปทำด้วยเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงและน้ำหนักลงนะครับดีใจกับทุกคนด้วยครับผมครับ
มีเซอร์ไพรส์เหมือนเคยว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่มีการชั่งน้ำหนักนึกว่ามาออกกำลังกายเฉยๆเหมือนครั้งแรกแล้วก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาชั่งน้ำหนักปรากฏว่ามีการเรียกเข้ามาพบกับเทรนเนอร์กิจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีการประกาศคนออกโดยการที่แบบวัดที่แบบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักใครได้น้อยที่สุดซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้เตรียมใจไว้เลยครับไม่ได้คิดเลยว่าใครจะต้องเป็นผู้ที่ออกไปแล้วเราก็ไม่ได้ฟังด้วยว่าใครลดน้ำหนักได้เท่าไหร่พอเทรนเนอร์ประกาศออกมาว่าเป็นพอก็รู้สึกตกใจครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วน้องพยายามได้ดีครับครั้งแรกน้องพยายามได้ดีความพยายามน้องมีมากขึ้นเรื่อยๆครับในวันนี้เองก็ดูว่าน้องพยายามได้มากขึ้นนะครับ แต่พอไปสักพักหนึ่งเทรนเนอร์ก็ บอกว่าโอเคเนื่องจากเห็นความตั้งใจความพยายามของพวกเราทั้งหมดนะครับก็เลยบอกว่าให้เวลาทุกคนอีก1 เดือนแล้วก็จะมาวัดกันอีกทีหนึ่งตอนนั้นรู้สึกดีใจมากครับเหมือนกับแบบ น้องยืนอยู่ใกล้ผมด้วยครับหันไปมองน้องอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็แบบเอ๊ะเราจะไม่ได้เห็นน้องหรออะไรเงี้ยแต่แบบพอถึงเวลาเขาพลิกคำประกาศแบบเอ้ยโอเคอ่ะเราได้สู้ต่อเพราะถึงจุดนี้เชื่อว่าความพยายามทุกคนนะครับมีเท่ากันไม่มีใครแพ้ใครเลยเพียงแต่ว่าผลลัพธ์เท่านั้นที่จะออกมาต่างกันผมเชื่อว่าใน1 เดือนที่จะถึงนี้ผมว่าผมลดได้แน่นอนครับผม
วันนี้ก็ตอนแรกก็ตกใจนะครับว่าจะมีคนหนึ่งออกไปครับก็คือพี่พอครับ ผมก็ไม่อยากให้ใครออกอยากให้ผอมไปด้วยกันอยากให้หล่อไปด้วยกันนะครับ ตอนที่บอกว่าไม่มีใครออกนะครับก็ ดีใจครับว่าเพื่อนเรายังอยู่ครับแล้วก็ยังมีคนช่วยเราช่วยเป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักครับ1 เดือนขอฝากทุกคนด้วยนะครับผมสัญญาครับเพราะว่าผมจะทำเต็มที่แน่นอนครับสู้ครับแล้วก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับ
คือวันนี้ก็ ผลของการชั่งน้ำหนักนะครับก็ น้ำหนักตัวเองลดไปก็รู้สึกดีใจครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะลดลงไปเยอะหรือเปล่าครับต่อจากนี้1 เดือนนะครับผมคิดว่าผม ต้องลดให้ได้ครับ ลดไม่ได้ก็ต้องลดให้ได้ครับมันยังไงมันก็ต้องลดให้ได้แล้วก็ อยากแบบ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยทุกคนนะครับคือให้สู้ครับให้ทุกคนสู้ขอให้ทุกคนแบบว่ากลับมาแล้วลดให้ได้เยอะๆสู้ไปด้วยกันครับ สู้เว้ย
วินาทีแรกที่ไปชั่งน้ำหนักแล้วรู้ว่าเราเป็นคนที่ พัฒนาการน้อยสุดน้ำหนักลดน้อยสุดก็ รู้ตัวเลยว่ายังไงเราก็ต้องออกค่อนข้างเซอร์ไพรส์มาตอนแรกยังงงๆอยู่เงี้ยครับแต่พอตั้งสติได้ก็ ตกใจดีใจเงี้ยครับก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อีกทีเงี้ยครับพี่ คือผมคิดว่าการออกกำลังกายมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ทำให้เราน้ำหนักลดช้าลงแต่ผมคิดว่าในภายใน1เดือนเนี่ยมันน่าจะผ่านช่วงนั้นไปได้ดีแล้วก็น้ำหนักน่าจะลงอย่างต่อเนื่อง ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเงี้ยครับพยายามจะสู้เต็มที่เลยครับ
แล้วน้องๆผู้ชายนะครับอีก1เดือนเท่านั้นนะครับเรามาเจอกัน การบ้านที่ให้ไปอย่าลืมกลับไปทำด้วยนะครับ ไม่งั้น น้องก็จะต้องออกจากบ้านนี้ไปนะครับผมแล้วเจอกันครับ
ตอนนี้เราก็เหลือผู้เข้าแข่งขันฝ่ายชาย 4 คนเท่าเดิม และในรอบหน้าเขาทั้ง 4 คนจะต้องเจอกับอะไรบ้างนั้น ต้องติดตามค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าก็จะเป็นคิวของผู้เข้าแข่งขันฝ่ายหญิงแล้วนะคะ การออกกำลังกายในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างห้ามพลาดค่ะสำหรับวันนี้ใครที่อยากสวยและหล่ออย่างถูกต้องและปลอดภัย พบกับคุณหมอดาและหมอทีได้เหมือนเดิม ในช่วงอยากสวยช่วยได้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่วันพุธหน้าก่อนเที่ยงคืน สวัสดีค่ะ ช่วงอยากสวยช่วยได้
ค่ะก็พบกับช่วงสวยช่วยได้นะคะวันนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะน้องมูนาอายุ 24 ปีส่งมาบอกว่าคุณหมอคะหนูแต่งหน้าไม่ติดเลยแล้วก็เพื่อนบอกว่าขนเยอะนี่เหมือนลิงเลยหนวดก็เยอะเหมือนไม่ใช่ผู้หญิงเลยจริงๆถ้าง่ายๆนะคะไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายก็คือในเรื่องของการแว็กซ์ขนนะคะแต่ว่าจะเจ็บนิดนึงนะคะก็ตอนขนมันหลุดออกมาก็คงเจ็บน่าดูค่ะแต่ว่าก็จะมีวิธีที่
แวบ ครับ
ถาวรไปกว่านั้นคืออยู่นานก็เป็นเรื่องของเลเซอร์ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับ ครับปัจจุบันก็ง่ายฮะใช้แสงเลเซอร์กำจัดขนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลเซอร์ก็ยิงเข้าไปตรงที่ต้องการกำจัดจะไปทำลายรากขน
อืม
ทีนี้ธรรมชาติขนของคนเราเนี่ยมันก็มีรอบอายุของเขาเกิดแก่เจ็บตายเป็นช่วงเป็นเดือนเป็นเดือนไปก็อาจจะต้องอาศัยทำหลายครั้งโดยทั่วไปที่หน้าก็เดือนละครั้งทุกครั้งขนก็ต้องค่อยๆลดลงลดลงลดลง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะแต่จริงๆเนี่ยก็ได้ยินมาบ่อยๆว่า
ก็ต้องมีข้อควรระวังใช่
ไหม้ค่ะยิงเลเซอร์แล้วไหม้แล้วดำ
ครับ ผิวหน้าคนเราเนี่ยบอบบางกว่าที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
การยิงก็ต้องอาศัย แพทย์ที่มีประสบการณ์เพื่อช่วยในการปรับตั้งพลังงานให้เหมาะสมกับผิวของแต่ละคนแล้วก็ขนาดขนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ระวังเนี่ยอาจจะทำให้ผิวตรงเนี้ยซึ่งบอบบางเนี่ยแล้วขนเวลาจับความร้อนแล้วเกิดอาการไหม้
ค่ะ
หรือเบิร์นได้ครับ
อันนี้ก็ ขอให้เช็คนิดนึงนะคะแล้วก็ดูรายละเอียดนิดนึงนะคะว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรกับตัวของเรานะคะเพราะว่าเวลา burn ที่หน้า burn หรือว่าไหม้ในหน้าเนี่ยโอ้โหนานทีเดียวนะคะกว่าจะหายค่ะแต่ที่หน้านานแล้วตัวนานกว่าอีกนะคะโดยเฉพาะขาเนี่ยค่ะถ้า
ครับ
burn ขึ้นมานี่นานมากๆเลยค่ะก็มีรายละเอียดแต่ว่าถ้าเกิด สิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราคงจะไม่ค่อย happy นักใช่ไหมคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้นะคะสวยช่วยได้ค่ะ